ตอนนั้นเนี่ยมันพลาดไปนะครับโอบาเม่ครับอเมริกโอบาเมยังนะสารภาพตัดสินใจผิดพลาดย้ายไปร่วมทีมสิงห์บลูเชลซีตอนนั้นนะครับ เปียร์อเมริกโอบาเมยังกองหน้าของโอลิมปิกมาร์เซย์ยอมรับว่าพลาดมหันต์ที่ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง หัวหอกทีมชาติกาบองอย่างโอบาเม่นะครับย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปอยู่อาร์เซนอลในปี สองพันสิบแปด อย่างไรก็ตามครับเกิดความไม่ลงรอยกันระหว่างเขากับมิเกลอาร์เตต้าทำให้ต้องเก็บข้าวของย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่าในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง จากนั้นเนี่ยโอบาเมยองก็ทำเซอร์ไพรส์ย้ายกลับมาที่ลอนดอนนะมาอยู่กับเชลซีในอีกไม่กี่เดือนถัดมาซึ่งทำให้เขาได้ร่วมงานกับโทมัสทูเคิลเจ้านายเก่าสมัยอยู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะ อย่างไรก็ตามนะหลังเขาย้ายมาแค่ไม่กี่วันครับทูเคิลโดนปลดออกจากตำแหน่งและแกรมพอตเตอร์เข้ามาแทนที่จนทำให้การแข่งขันในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่เป็นไปอย่างที่นึกไว้เลยสำหรับโอบาเมยังนะครับ โอบาเม่ก็เปิดใจครับบอกว่า เป็นความผิดพลาดอย่างหนักเลยนะที่เลือกย้ายไปอยู่กับเชลซีนะย้ายไปอยู่ที่นั่นมันเป็นความผิดพลาดมหันต์ของผมเลยตอนนั้นผมมีช่วงเวลาที่ไม่ดีในบาร์เซโลนาเจอขโมยขึ้นบ้านและบาร์ซ่าก็อยากขายนักเตะ ไม่เป็นผมก็เมมฟิสเดปายแล้วก็เชลซีก็เป็นสโมสรเดียวที่ยื่นข้อเสนอเข้ามา ผมเลยบอกว่าโอเคเพื่อครอบครัวผมผมจะย้ายทีมต่อไปให้ไปอยู่กับเชลซีผมคิดว่าบางทีเนี่ยอาจจะออกมาดีก็ได้โอลิเวียชิรูก็ย้ายจากอาร์เซนอลไปเชลซีแต่ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่สำหรับผมแล้วมันแตกต่างออกไปผมมีปัญหา ต้องบอกว่าฤดูกาลอันน่าผิดหวังของโอบาเมยังที่เชลซีเนี่ยยังตรงกับช่วงที่สโมสรเชลซีเปลี่ยนเจ้าของด้วยนะครับจากโรมันอับราโมวิชเสี่ยหมีมาเป็นบรูโกของทางเสี่ยท็อดโบลี่ด้วยนะครับมาเลยโอ้โหช่วงเปลี่ยนถ่ายช่วงนั้น ท้ายที่สุดแล้วครับแข้งวัยสามสิบหกปีอย่างโอบาเมยังก็ทำผลงานได้เพียงแค่สามประตูจากการลงสนามยี่สิบเอ็ดเกมในทุกรายการให้กับเชลซี โอ้ก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าพลาดมหันต์ที่ย้ายไปอยู่กับเชลซี มีข่าวสารบอกว่าทางด้านของบาเยิร์นสนใจเซ็นสัญญากับกรีมาลโดนะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับมองว่าอเล็กซ์กรีมาโดแบ็กซ้ายของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบของราฟาเอลเกเรโรนะฮะ สื่ออย่างคิกเกอร์ครับสื่อเยอรมันรายงานเมื่อคืนครับบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกกำลังพิจารณาเซ็นสัญญากับอเล็กซ์กรีมาโดแบ็กซ้ายทีมชาติสเปนของเลเวอร์ จากรายงานก็บอกว่าบาเยิร์นกำลังจับตามองกรีมาโดแบ็กซ้ายชาวสเปนของเลเวอร์เนี่ยที่พวกเขามองว่า อาจจะเป็นตัวแทนของราฟาเอลเกเรโรแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้นะครับกรีมาโดเนี่ยยังอยู่ภายใต้ข้อตกลงจนถึงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบเจ็ดนะก็คือมีสัญญากับเลเวอร์ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด แต่มีแนวโน้มว่านักเตะจะไม่ขยายสัญญาเพิ่มเติมนั่นหมายความว่าเลเวอร์อาจจะต้องหาทางปล่อยแบ็กซ้ายรายนี้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า หลังนักเตะทำผลงานยอดเยี่ยมนะในฤดูกาลนี้ครับทำเจ็ดประตูกับสี่แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการสิบห้าเกม แม้ว่าแบ็กซ้ายชาวสเปนอย่างกรีมาโดจะแสดงความปรารถนาว่าเขาต้องการย้ายกลับไปค้าแข้งในบ้านเกิดในช่วงบั้นปลายอาชีพนะครับ แต่หากได้รับข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกก็อาจจะโน้มน้าวให้เขาตัดสินใจเล่นในเยอรมันต่อไปก็ได้นะครับ ก็มองว่าเป็นตัวแทนของเกเรโรนะสำหรับอเล็กซ์กรีมาโดนะครับใจเขาอยากไปเรอัลมาดริดนะมีข่าวว่าอยากไปเรอัลมาดริดมากกว่าแต่ถ้าบาเยิร์นยื่นข้อเสนอมาเนี่ย เออก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่เยอรมันต่อไปนะอยู่กับทีมใหญ่อย่างบาเยิร์นนะครับก็รอดูเนาะสำหรับอเล็กซ์กรีมาโดนะครับก็ถือว่าผลงานโดดเด่นผลงานดีนะครับตอนนี้ก็ถือว่าพอเชื่อขนมกินได้นะครับ ก็เป็นตัวหลักนะในทีมเลเวอร์ครับเพราะว่าตัวแบบ top ๆก็ออกไปเยอะจนตอนนี้ครับเขาต้องแบกทีมอีกคนหนึ่งเนาะ เราติดตามครับสถานการณ์ไม่แน่นอนอาจจะได้ย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าเลยสองพันยี่สิบหกนะครับ ฉะนั้นของบูคาโยซาก้าโอ้โหฟอร์มสุดยอดนะครับ ฉะนั้นของซาก้านะครับก็ขอให้ฟอร์มของสิงโตคำรามอังกฤษเนี่ย คงเส้นคงวานะครับให้รักษามาตรฐานนะครับ บูคาโยซาก้าเจ้าของประตูสุดสวยช่วยอังกฤษชนะเซอร์เบีย สองศูนย์ นะครับหวังว่าสิงโตคำรามเนี่ยจะรักษาผลงานยอดเยี่ยมนี้ไว้ได้ต่อไป อังกฤษล่าสุดชนะเซอร์เบีย สองศูนย์ ด้วยประตูจากสองผู้เล่นอาร์เซนอลอย่างซาก้าแล้วก็เอเบริชีเอเซ่ซึ่งนี่เป็นครั้งที่ห้าและที่มีสองแข้งปืนใหญ่นะครับทำประตูให้อังกฤษในเกมเดียวกันและเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่พบกับซานมาริโนนะครับซาก้ากับเอมิลสมิธโรทำประตูได้ ฉะนั้นของซาก้าบอกว่าอีกหนึ่งประตูและเป็นประตูที่สวยงามมากผมพอใจกับประตูนั้นมันเป็นลูกยิงที่สวยงามเป็นประตูที่สวยงาม เป็นผลงานที่ดีและเป็นเกมที่ยากสำหรับเซอร์เบียมันคือทุกอย่างสำหรับพวกเขาและพวกเขามาอย่างดุดัน เรารับมือกับมันได้ดีนะเราน่าจะเล่นได้เฉียบคมกว่านี้แต่เราชนะ สองศูนย์ ดังนั้นเนี่ยเราจึงมีความสุขการได้ลงเล่นที่นี่และได้สนองความกระหายของพวกเขาแม้เราผ่านเข้ารอบแล้วก็ตามเราพอใจกับผลการแข่งขันนี้มันเป็นผลงานที่พวกเราสามารถภูมิใจได้เราคว้าชัยชนะได้สำเร็จและเราเล่นกันได้ดีมากๆซาก้าเนี่ยยังพูดถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกภายใต้การนำทีมของทูเคิลด้วยเขาบอกว่า มันประสบความสำเร็จอย่างมากเราชนะทุกนัดและเราต้องการสร้างผลงานที่ดีต่อไป เมื่อถูกถามว่าลูกยิงวอลเล่สุดสวยในเกมนี้เป็นประตูที่ดีที่สุดของตัวเองในทีมชาติอังกฤษหรือเปล่าเขาบอกว่า บางทีมันอยู่ในสองอันดับแรกมันเป็นลูกยิงที่สวยงามมากผมดีใจที่มันเข้าประตูพูดถึงสารที่ตัวเองส่งมายังมานั่งสำรองหลังทำประตูได้เขาบอกว่า ผมแค่อยากเปลี่ยนรองเท้าแค่นั้นแหละที่ผมส่งสารไปที่ผมชี้มือไปนะฮะ อันนี้ก็คือการเปิดใจของบูคาโยซาก้าปีกตัวเก่งของทีมชาติอังกฤษครับ หวังให้อังกฤษเนี่ยรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไปแบบยาวๆเลยนะครับ ชื่นมื่นเลยนะฟอร์มของทีมชาติอังกฤษนะครับ มีข่าวนะครับบอกว่าปูดว่าอิบราฮิโมวิชครับสลาตันเนี่ยดันเอซีมิลานคว้าตัวเลวานดอฟสกี้มาเสริมคมนะครับ มีข่าวจาก Sky Sports ครับบอกว่าสลาตันอิบราฮิโมวิชกำลังผลักดันเอซีมิลานในการคว้าตัวโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าของบาร์ซ่ามาร่วมทีมขณะที่สัญญาของเลวานจะหมดลงเมื่อจบฤดูกาลนี้ รายงานบอกว่าสลาตันครับตำนานของมิลานครับซึ่งเป็นหนึ่งในทีมผู้บริหารของสโมสรเนาะกำลังผลักดันให้ทีมรอสโซเนรี่ครับคว้าตัวเลวันดอฟสกี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ นักเตะมากประสบการณ์รายนี้จะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวและอิบราฮิโมวิชเชื่อว่าเลวานเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของค่านิยมของสโมสรและสามารถเป็นแบบอย่างให้กับบรรดาดาวรุ่งได้นะครับ เอซีมิลานเป็นที่รู้จักกันดีกับสโมสรที่ช่วยต่อยอดอาชีพการเล่นของบรรดาแข้งตัวเก่านะครับโดยมีผลงานอันยอดเยี่ยมในอดีตกับผู้เล่นอย่างอาจจะด้านของเนสตานะครับอันเดรปิโลแล้วก็คลาเลนเซดอฟ ทีมยักษ์ใหญ่แห่งเซเรียครับมักเซ็นสัญญากับบรรดาแข้งระดับท็อปในช่วงท้ายอาชีพการเล่นเช่น อาจจะด้านอิบราฮิโมวิชเดวิดเบ็คแฮมแล้วก็ล่าสุดก็เป็นลูก้าโมดริชนะฮะ ขณะที่เลวานได้กล่าวในสัปดาห์นี้ว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตว่าจะเอายังไงมีรายงานว่าเขาไม่สนใจที่จะย้ายไปซาอุดิอาระเบียแต่ยังคงต้องรอดูต่อไปว่าเอซีมิลานจะสามารถมอบโปรเจกต์ที่น่าดึงดูดใจให้กับเลวานได้หรือไม่ให้เขาออกจากบาร์เซโลนานะครับ ก็ไปลุ้นอีกทีหนึ่งปูดว่าทางด้านของอิบราฮิโมวิชอยากจะได้ให้มาเล่นด้วยกันที่เนี่ยฮะให้มาอยู่ที่เอซีมิลานปีศาจแดงดำนะครับอ่ะก็รอติดตามแล้วกันสำหรับข่าวสารนี้ถือว่าน่าสนใจพอสมควรครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย